สวัสดีค่ะพี่น้องเบิ่งยายพร ขึ้นมาจอบเบิ่งเห็ดพี่น้อง เห็นเห็ดนำข่อยบ่พี่น้อง เห็ดเผิงเบิ่งดู งามคักเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งนำข่อย เบิ่ง ดอกกำลังสวยๆงามๆเลยค่ะเบิ่ง ขาตันๆเลยพี่น้อง ว้าวว้าว เห็ดเพิ่นออกแล้วเห็ดเผิงเพิ่นออกแล้วพี่น้อง เอาลืม สวยๆงามๆเลย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ว้าวว้าวเห็ดเพิ่นออกแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะดอกหนึงพี่น้องเห็นนำข่อยบ่ เห็นบ่พี่น้องนี่ดอกหนึงเห็นบ่ กำลังเป็นตะแกงแซ่บเลยพี่น้อง เฮ้ยนี่ดอกหนึงไง ว้าวพี่น้องโอเคค่ะเดี๋ยวยายพรหาเบิ่งอีกก่อนเด้อค่ะเด้อ ว้าวพ้ออีกแล้วพี่น้องมึงเด้อนี่ กำลังเป็นตะกินแซ่บเลยพี่น้องคะอ้วนๆตันๆเลยนี่ เห็นบ่พี่น้องอันดอกนึงเห็นบ่ พุ่นน่ะ กำลังเป็นตะแกงแซ่บพี่น้องโอเคค่ะ พ้ออีกสองดอกพี่น้อง ถ้าดอกนี้เพิ่นยังเป็นจีอยู่เอาไว้สักก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งยายพรขึ้นมาพ้อเห็ด ดอกใหญ่ๆอ้วนๆเลยพี่น้องเบิ่งเพิ่นกิ่งนี่จากข่อยแล้วนะ เบิ่งแน่ ได้สองดอกพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง ดอกงามๆเลยเบิ่งดู ถุงมือเขาก็บ่ได้เอามานำพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งอีกกันว้านี่พี่น้องดอกนึงเห็นบ่ ดอกนี้ก็สวยเลยสองดอกพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อุ้ยงามคักนะพี่น้องดู ได้สองดอกพี่น้อง ว้าวพี่น้อง ได้ของดีไปพัดแล้วพี่น้องเอ้ย อันว่าสิมาหาเก็บเห็ดดินว่าซั่น ก็เลยมาพ้อเห็ดอันนางฟ้านางลมพี่น้อง เบิ่งลูกกันนี่ก็หลายหลายพี่น้อง ลูกบลูเบอร์รี่นี่แม่เบิ่งดูนี่ พี่น้องเห็นบ่ ป๊าดดำจึกพึกอยู่พี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งเห็ดหนางัวข่อยโอ้เห็ดนาแลพี่น้องงามๆเลยเบิ่งเนี่ยว้าว เบิ่งขาเพิ่นงามงาม ดอกสวยๆงามๆเลยเบิ่งเนี่ย กำลังเป็นตะแกรงแซ่บแล้วพี่น้องซ้ำนี่เบิ่งแน่งามคักบ่ โอ้ยปลาเห็ดดินพี่น้อง มีเห็ดอะไรบ้างนี่พี่น้อง เบิ่ง เห็ดนางลมนางฟ้ามีบ่ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเพิ่นกำลังเกิดเบิ่งเนี่ย กำลังเป็นจีพี่น้องเบิ่งโอ้ยอันนี้ อันนี้เพิ่นสีนี่บ่เอาแล้วพี่น้อง สิเอาดอกนี่แล้วนี่ เบิ่ง กำลังงามๆพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง หาเอาแต่ดอกงามๆไปแกงพี่น้องเบิ่งนี่ หาเอาแต่ดอกสวยๆไปแกงนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอา <laughs> โอ้ยคนเพิ่นเฒ่าแล้วนี่ อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง ว้าวพี่น้องเห็ดมันปูก็มีบาทที่นี่เบิ่งแน่ โอ้ยแต่มันงามบาทที่นี่ ยายพรเอาไปแกงใส่น้ำกันกันเด้อพี่น้อง ดอกน้อยก็จงไว้คือเก่าพี่น้องจงไว้ให้ผู้เพิ่นมาที่หลังมาเก็บเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าเก็บบ่เบิดเด้พี่น้อง อันดอกน้อยก็เฮาก็จงไว้ให้ผู้เพิ่นมาที่หลัง เพิ่นกำลังเกิดพี่น้องมึงดู โอ้ยกำลังสวยๆงามๆเลยเนี่ย โอเคนะคะเนาะแล้วยายพรพาไปหาเบิ่งเห็ดดินพี่น้อง ยายพรมาเก็บเห็ดกับฟ้าวๆได้พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ จะฟ้าวไปเข้างานอีกเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าพี่น้อง อันนี้คือเห็ดดินเบิ่งดูพี่น้องมึงดูนี่ เบิ่งดูดอกใหญ่ๆอ้วนๆโอ้ย เพิ่นเป็นแมงอะแต่พี่น้องบ่เอาอันนี้บ่เอานะคะเนาะขอโทษเด้อค่ะเด้อ พี่น้องมาเบิ่งทางนี้เบิ่งดู ดอกตุ้มๆอ้วนๆเลยนี่เบิ่งดูนี่งามพร้อมเด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ งามคัก เบิ่งบ่ทันได้เป็นหนอนอยู่ โอ้ยดอกเอี้ยเพิ่นคือผู้งามแท้พี่น้องนี่ เบิ่งแหน่ สิได้แกงอยู่เด้พี่น้องยายพรอยากกินแกงเห็ดดินพี่น้อง เบิ่งเฮาย่างไปหั่นน่ะดอกหนึงพี่น้องเห็นบ่ ว้าวพี่น้องเบิ่ง ดอกใหม่ๆอ่อนๆเลยนี่ โอ้ยดอกเอี้ยเพิ่นเด้อนี่พี่น้อง เบิ่งนี่ ปาดงามคักพี่น้องมึงดูโอเคนะคะเนาะ พูนพี่น้องดอกหนึงไปไป นี่พี่น้องดอกหนึงอยู่มุมนี่ข้อยเห็นอยู่นี่ โอ้ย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 นี่พี่น้องมึงดู โอ้ยงามๆเลยพี่น้องมึงดูเฮาหาแต่ดอกงามๆนะพี่น้องเนาะไปแกงมันค่อยแซ่บ เบิ่งนี่ กำลังจุ่มมูลูเลย นี่พี่น้องดอกนี้เพิ่นเอาได้บ่เนี่ย ปาดขาเห็ดดินพี่น้องเบิ่งดู โพดพ่อคักบ่เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง ว้าวว้าวพุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวกันได้ข่อย เอากระ ถุง เห็ดก่อนพี่น้อง อ่า โอ้ยเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง ดอกนี้ยังสิเอาได้อยู่มั้งดอกนี้นุ่มๆอยู่นี่ ดอกนี้นุ่มๆอยู่นี่ โอ้ยอันนี้ก็เฒ่าแล้วพี่น้อง มาเจอตอนแก่นี่ ว้าวว้าวพี่น้องเห็นบ่นี่ ดอกนี้หนุ่มๆเลยนี่พี่น้องนี่จังสีมันยังค่อยแกงแซ่บนะคะเนาะ เบิ่งนี่งามคักบ่ หาเอาแต่ดอกตุ่มๆนะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็เฒ่าแล้ว ทางนี้ก็เฒ่าแล้วพี่น้องมึงดู มีดอกนุ่มบ่นี่โอ้ยดอกนุ่มนี่นี่นี่ ดอกนุ่มอยู่ดอกนึงนี่พี่น้อง เอ้ยดอกนี่นุ่มอยู่นี่ นี่เห็นบ่งามๆนี่ หาเอายุงยุงนี่เนาะ อันนี้มันเห็ดเอียงนี่พี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็เห็ดอัน เห็ดอันน้ำหมากพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเฒ่า พี่น้อง ยายพรก็สิขอจบคลิปซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จบคลิปด้วยเห็ดนางฟ้าสวยๆนี่เนาะพี่น้อง เบิ่งเห็ดนางฟ้าดอกนี่พี่น้อง <laughs> แต่มันเพิ่นงามคักพี่น้องมึงนี่ โอ้ยายพรก็ได้หลายเอาเด้พี่น้องมึงดู มึงเนี่ยมาบางหันแป๊บๆได้แกงบักใหญ่พุ่นเด้พี่น้องเห็ดอัน เห็ดนาแลพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นก็มีพ่อเก็บอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ายายพรสิฟ้าวไปเข้างานพี่น้อง เอาเห็ดอีหยังเนาะนี่พี่น้องมึงดู เบิ่งหมากอันนี้ก็หลายหลายพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ยขอยละสะออน แต่ว่าข่อยสิบ่ทันงานพี่น้องข่อยสิฟ้าวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยยายพรก็ขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะค่ะ
บัดนี้จะทำเมนูแกงเห็ด แกงเห็ดอีสานบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้คือผักบุ้งฝรั่ง อันนี้ก็ ผักติ้วฝรั่งพี่น้อง เอาความสมเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็ได้เห็ดนาแล เห็ดนางฟ้า เห็ดมันปูพี่น้อง อันเห็ดเผิงมาได้อยู่สามสี่ดอกเนาะ พี่น้องได้สามสี่ดอกมาเดี๋ยวเสีย แกงรวมมิตรมื้อนี้พี่น้องมาเด้อมากินแกงเห็ดกับยายพรพี่น้อง โอเคค่ะ แกงเห็ดรวมมิตรพี่น้อง มีทั้งเห็ดดิน เห็ดนาแล เห็ดมันปู เห็ดผึ้งหวาน เห็ดนางฟ้าพี่น้อง โอ้ยรวมมิตรแซ่บแซ่บมาเลยค่ะเด้อ เอาซ้อนบ้านเฮานี่สดมันจั่งค่อยแซ่บนะคะเนาะ ฮ้อนๆเลยพี่น้องเห็นบ่ ใส่ผักติ๋วฝรั่งกับผักบุ้งฝรั่งพี่น้อง แทนอันส้มผักติ๋วบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนๆพี่น้อง ยายพรซิมกันเด้อแซ่บบ่ล่ะพี่น้องยายพรซิมเบิ่งล่ะแซ่บแล้ว อืม แซ่บคักพี่น้อง หอมน้ำปลาแดกห่วยๆ มาดูวิวสวยๆนะคะ วิวยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยงามคักบ่ บางยายพรมาพ้อหยังพี่น้องยายพรมาพ้ออันใบคึกใบโชคดีพี่น้องบ้านเฮาเอิ้น <laughs> หาใบพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อ ยายพรเอาโชคมาฝากทุกคนพี่น้องเบิ่ง เพิ่นสิมีอยู่ห้าแสกนะคะเนาะนี่ ห้าใบเลยค่ะ อืมโชคดีนะคะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะคะ ถูกหวยร่ำร่ำรวยๆค่ะ มีห้าใบ อยู่ข้างๆกันก็มีอีกสี่ใบพี่น้องใช่ล่ะ อันนี้สี่ใบนี่พี่น้องนี่เบิ่งเด้อนี่ อันนี้สี่ใบเด้อพี่น้อง เอา เห็นบ่น่ะ สี่ห้าบ่พี่น้อง <laughs> หวยจะออกสี่ห้าบ่พี่น้องยายพรพ่อสองใบเนาะค่ะเนาะ สองสี่ห้าพี่น้องเสื้อโลด <laughs> โอเคนะคะเด้อนี่แหละคือใบโชคดีพี่น้อง โอเคนะคะเนาะ